สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมทำใจไว้ได้เลย สื่อตีข่าวคริสเตียโนโรนัลโดใกล้ย้ายซบแมนเชสเตอร์ซิตี้ หลังคุยเงื่อนไขลงตัว เหลือแค่ตกลงค่าตัวกับยูเว่ให้ได้เท่านั้น คริสเตียโนโรนัลโดกองหน้าจากยูเวนตุสสโมสรชั้นนำแห่งศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เป็นที่เรียบร้อย ตามรายงานจากอาร์ตสื่อสเปน และหนังสือพิมพ์อีกหลายฉบับในโปรตุเกส การย้ายซบเรือใบสีฟ้าของโรนัลโดใกล้จะลุล่วง โดยเหลืออีกขั้นตอนเดียวคือ ให้ทั้งสองสโมสรตกลงค่าตัวกันให้ได้ มีรายงานว่าตอนนี้จอห์นเมนเดส เอเย่นต์ของดาวเตะโปรตุเกสเดินทางไปที่ตูรินแล้ว เพื่อหาทางออกกับเจ้าม้าลายให้ลงตัว นอกจากนี้รายงานยังระบุอีกว่าโรนัลโดวัย 36 ปี จะได้สัญญา 2 ปีจากแมนซิตี้และได้ค่าเหนื่อยเกินกว่า 230,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่ติดปัญหาที่เรือใบสีฟ้าต้องการได้ฟรี หลังนักเตะเหลือสัญญากับยูเว่1 ปี อย่างไรก็ตามเจ้าม้าลายต้องการได้ค่าตัว 21 ล้านปอนด์ ทั้งนี้หากโรนัลโดย้ายไปอยู่กับแมนซิตี้จริง คงเป็นการทำร้ายจิตใจของแฟนบอลแมนยูไนเต็ดอย่างมาก หลังเคยประสบความสำเร็จกับชีวิตค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดระหว่างปี 2003 ถึง 2009 แม้จะทำได้เพียงบุกไปไล่ตีเสมอนักบุญเซาท์แฮมป์ตันในพรีเมียร์ลีกนัดที่ 2 ของฤดูกาลแบบผิดฟอร์มด้วยสกอร์ 1-1 แต่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงความเก่งนอกบ้านเอาไว้ได้ เพราะไร้พ่ายในนัดเยือนของเกมลีกเมืองสูงสุดผู้ดีมาแล้ว 27 นัดติดต่อกัน จึงสามารถเทียบรัศมีของอาร์เซนอลเจ้าของตำแหน่งเบอร์ 1 ได้แล้วด้วย นับตั้งแต่เกมฟาดแข้งลีกผู้ดีเปลี่ยนจากดิวิชั่น 1 มาเป็นพรีเมียร์ลีกในปี 1992 หลังจากนั้นอาร์เซนอลก็เคยจารึกผลงานไร้พ่ายในศึกพรีเมียร์ลีกยาวนานที่สุดถึง 49 นัด และครองสถิติไร้พ่ายเกมเยือนนานถึง 27 เกมติดต่อกัน ซึ่งเคยทำได้ในช่วงปี 2003-2004 หรือเมื่อ 17 ปีที่แล้วนั่นเอง ตอนนั้นอาร์เซนอลภายใต้การคุมทัพของอาร์เซนเวนเกอร์ มีนักเตะแข้งดังระดับตำนานอย่างโซแคมเบล แพทริกวิเอล่า เดนิสเบิร์กแคมป์รวมไปถึงเทอรี่องรีเป็นตัวชูโรง และสามารถเข้าป้ายคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบไร้พ่าย ในช่วงตลอดทั้งฤดูกาล 2003 ถึง 2004 ไปแบบพร้อมๆกับสร้างสถิติไร้พ่าย ได้แบบยาวนานถึง 49 เกม รวมถึงสถิติไร้พ่ายนอกบ้านที่ลากยาวถึง 27 เกมติดต่อกัน หรือกินเวลาคาบเกี่ยวกันมานานถึง 3 ฤดูกาล โดยเริ่มต้นจากช่วงท้ายฤดูกาล 2002 ถึง 2003 ไปจนถึงช่วงต้นฤดูกาล 2004 ถึง 2005 เลยทีเดียว ขณะที่ปีศาจแดงภายใต้การคุมทัพของโอเลกุน่าโซชาเริ่มต้นสร้างสถิติไร้พ่ายเกมเยือนในศึกพรีเมียร์ลีกในช่วงต้นปี 2020 หรือนับตั้งแต่ตอนที่บรูโน่ แฟร์นันด์กองกลางทีมชาติโปรตุเกสย้ายมาร่วมทีมในช่วงหลังปิดตลาดซื้อขายนักเตะรอบ 2 สิ้นเดือนมกราคมปีก่อน หลังจากนั้นแมนยูก็ไม่เคยพบกับความปราชัยในการลงเล่นเกมนอกบ้านอีกเลย ซึ่งกินเวลานานมาแล้วถึง 27 นัดติดต่อกัน โดยได้สานต่อสถิติแบบคาบเกี่ยวกันมานานถึง 3 ฤดูกาลเหมือนกับอาร์เซนอลด้วย นั่นเท่ากับว่าปีศาจแดงมีโอกาสยึดบัลลังก์ของอาร์เซนอลได้แบบเต็มแก่ ขอเพียงแค่ไม่แพ้เกมเยือนในศึกพรีเมียร์ลีกอีกแค่นัดเดียว เกมต่อไปมีโปรแกรมบุกไปเยือนหมาป่าวูฟแฮมตันในช่วงสุดสัปดาห์ เพื่อจะได้จารึกชื่อเป็นเจ้าของสถิติ ทีมไร้พ่ายนัดเยือนในเกมลีกสูงสุดเมืองผู้ดีได้ยาวนานที่สุดเป็นนัดที่ 28 ติดต่อกันไปเลย เจมี่โอฮาร่าอดีตแข้งดังทัพไก่เดือยทองออกโรงสับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแหลกว่าไม่มีวันคว้าแชมป์ได้ตามที่วาดฝันไว้เพราะการตัดสินใจของกุนซือที่ชื่อโอเลกุนนาโซชา สรุปว่าโอเลกุนนาโซชายังคงไว้เนื้อเชื่อใจมาซิยาวและให้ลงเล่นเป็นตัวจริงต่อไปเรื่อยๆใช่ไหม บอกเลยถ้าเขาทำแบบนี้แมนยูจะไม่มีวันได้แชมป์ตามที่หวังเอาไว้แน่ๆ ด้วยขุมกำลังที่เขามีอยู่ในมือณปัจจุบันมันแกร่งมากเพียงพอที่จะทำให้พวกเขาคว้าแชมป์ได้ในทุกๆรายการที่ลงแข่งเลยด้วยซ้ำแต่การตัดสินใจประหลาดๆนั่นแหละที่มันจะทำลายความฝันของนักเตะจนพังทลายไปเอง ผมไม่ได้อยากตำหนิมาซิยาวแต่คุณก็ต้องยอมรับว่าเด็กคนนี้ฟอร์มแย่และไม่เคยทำผลงานได้ดีมาตั้งนานแล้ว ฉะนั้นคำถามคือโซชาวางแผนยังไงถึงจะให้เขาลงเป็นตัวจริงในเกมเสมอกับเซาท์แฮมป์ตัน ถ้าจำไม่ผิดเหมือนกับเขาจะให้สัมภาษณ์ไว้ว่าก็เพราะมาซิยาวมีสถิติการยิงประตูที่ดีในการเจอกับเซาท์แฮมป์ตันเมื่อซีซั่นก่อนผมนี่ร้องโอ้โหเลยใช่ครั้งล่าสุดพวกคุณชนะ 9-0 ก็จริงแต่นอกจากมาซิยาวแล้วมันก็ยังมีคนอื่นๆอีก 7-8 คนที่ยิงได้เหมือนกัน เพราะด้วยเหตุผลแค่นี้คุณก็เลยให้เขาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแทนซานโชแล้วเหรอคุณจ่ายเงิน 78 ล้านปอนด์เพื่อดึงเขามาจากดอร์ทมุนด์แล้วก็จับนั่งเป็นตัวสำรองเนี่ยนะผมจะบอกให้นะถ้านัดนั้นกรีนวูดยืนหน้าเป้าโดยมีซานโชสร้างสรรค์เกมจากริมเส้นฝั่งขวาแมนยูได้ 3 แต้มมาจากเซนต์แมรี่ไปแล้ว โอเลกุน่าโซชาผู้จัดการทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาสัมภาษณ์เป็นนัยๆว่าอาจจะมีการซื้อผู้เล่นเสริมทัพแบบเซอร์ไพรส์เพื่อเป็นโบนัสให้กับแฟนๆก่อนวันตลาดปิดในสัปดาห์หน้า บอกตรงๆผมค่อนข้างพอใจกับการซื้อนักเตะเสริมทัพของแมนยูในซัมเมอร์นี้แล้วนะ ฉะนั้นหากไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกก็ถือเป็นเรื่องปกติ อย่างไรก็ตามนี่คือโลกแห่งฟุตบอลซึ่งสามารถเกิดอะไรขึ้นก็ได้โดยที่ไม่มีใครคาดเดาถูกฉะนั้นหากจะมีการเซ็นสัญญาเพิ่มอีกสัก 1-2 ดีลก็ขอให้มองว่ามันเป็นโบนัสสำหรับแฟนๆก็แล้วกัน ผมอยากให้มองว่า ขณะที่ตลาดซื้อขายนักเตะยังเหลือเวลาอีก1สัปดาห์ก่อนจะปิดตัวลงเราจะทำอะไรกับมันก็ได้ทั้งนั้น การลุ้นว่าทีมจะได้นักเตะใหม่หรือไม่ก็เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นสำหรับทุกคนเช่นกัน ฤดูกาลนี้แมนยูเสริมทัพได้น่าประทับใจมากเพียงพอแล้ว เพราะตัวของวารานคือกองหลังระดับโลกอย่างแท้จริง ขณะที่ซานโชก็เป็นแข้ง wonderkid ที่พร้อมจะเติบโตขึ้นได้อีกไกล และสำหรับสโมสรแห่งนี้ เรามีความทะเยอทะยานอยากแข็งแกร่งต่อไปเรื่อยๆ แบบไม่มีจุดสิ้นสุด ฉะนั้นถ้าหากมีอะไรช่วยยกระดับทีมได้จริงๆ ผมก็พร้อมจะทำมันให้สำเร็จทันที โดยไม่ต้องเสียเวลาคิดเช่นกัน อามาด ดิยาโลปีกหนุ่มจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าใจวิถีฟุตบอลต้องสั่งสมบารมีให้แก่กล้าก่อนจึงจะมีสิทธิ์มีเสียง ดังนั้นจึงเต็มใจยกเสื้อแข่งหมายเลข 19 ของตัวเองให้กับปากหลังแชมป์โลกราเฟลวาราน ส่วนตัวเขาสลับใส่หมายเลข 16 หวังตามรอยอดีตกัปตันอย่างรอยคีหรือไมเคิลคาริก อามัดมาอยู่กับปีศาจแดงครึ่งหลังซีซั่นก่อน แล้วเจอเบอร์ 19 ว่างพอดี จึงทำให้อดีตแข้งอตาลันตารายนี้เลือกสวมใส่ในครั้งแรก อย่างไรก็ตาม หลังจากการมาถึงของราเฟลวาราน ซึ่งเดิมทีสวมใส่หมายเลข 5 กับเรอัลมาดริด แต่เมื่อมันเป็นของกัปตันแฮร์รี่แม็กไกวร์ทำให้วารานต้องมาแย่งรุ่นน้องที่เพิ่งสร้างชื่อใส่เบอร์ 19 เหมือนตอนที่ย้ายจากลองสู่ราชันชุดขาวเมื่อปี 2011-2012 แน่นอนในฐานะที่แข้งวัย 19 ปีไม่อยากจะหืออือมากนัก จึงเสียสละหมายเลขเดิม และหันไปใส่เบอร์เดียวกับเหล่ากองกลางที่ประสบความสำเร็จในโอลด์แทฟฟอร์ด ตอนผมทราบว่าจะได้หมายเลข 16 เป็นเบอร์ประจำตัวก็มีความสุข เพราะรู้มาว่าโค้ชไมเคิลคาริกสวมมันมาก่อนเป็นเวลานาน มันคือหมายเลขประจำตัวของเหล่าตำนานของสโมสร ดังนั้นผมจึงเคารพเบอร์นั้นและรุ่นพี่คนก่อนที่เคยใช้มันมาก่อนผม ในยุคพรีเมียร์ลีกอังกฤษนอกจากไมเคิลคาริกกับรอยคีนที่เคยใช้เบอร์ 16 ก็ยังมีมาคอสโรโฮ คริสแคสเปอร์ พอลสโค นิกกี้บัตหรือไซมอนเดวิสที่เคยใช้เช่นกัน ทีมชาติอังกฤษประกาศรายชื่อ 25 นักเตะชุดลุยฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก 2022 ในรอบฟีฟ่าเดย์เดือนกันยานี้ โดยที่เมสันกรีนวูดดาวยิงปีศาจแดง ที่ใน 2 นัดแรกของพรีเมียร์ลีกโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมซัดไป 2 ประตู แต่กลับไม่มีชื่อติดทีมชุดนี้ ขณะเดียวกันนักเตะหลายคนที่หลุดไปจากทีมชุดยูโรอย่างเจสซี่ลินการ์ดและแพทริกแบมฟอร์ดมีชื่อติดทีม นอกจากนี้เซาเกตยังเรียก 4 แบ็คขวาอย่างรีซ เจมส์ คลายวอลเกอร์ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ เคเรนทิปเปียมาติดทีมชุดนี้อีกเช่นเคย ก่อนจะตัดเบนชินเวลแบ็คซ้ายจากเชลซีออกจากชุดดังกล่าว โดยจะมีแค่ลุคชอในตำแหน่งนี้ รายชื่อ 25 นักเตะอังกฤษชุดลุยฟีฟ่าเดย์เดือนกันยา ผู้รักษาประตูจอร์แดนพิกฟอร์ดจากเอเวอร์ตัน นิกโป๊ปจากเบอร์สลีย์ แซมจอห์นสตันจากเวสต์บรอมวิช กองหลังเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์จากลิเวอร์พูล คอนเนอร์คาวดี้จากวูฟ รีซเจมส์จากเชลซี แฮร์รี่แม็กควายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทารอนมิงจากแอสตันวิลล่า ลุคชอจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จอห์นสโตนจากแมนซิตี้ เคเลนทิปเปียจากแอตเลติโกมาดริด คลายวอลเกอร์จากแมนซิตี้ กองกลาง จูดเบลลิงแฮมจากดอร์ทมุนด์ จอร์แดนเฮนเดอร์สันจากลิเวอร์พูล เจสซี่ลินการ์ดจากแมนยูไนเต็ด เมสันเมาท์จากเชลซี แคลวินฟิลิปจากลีด ดิแคนไรท์จากเวสต์แฮม กองหน้าแพทริกแบมฟอร์ดจากลีด โดมินิกคันเวิร์ตเลวิลจากเอเวอร์ตัน แจ็คกิลีดจากแมนซิตี้ แฮร์รี่เคนจากสเปอร์ บุคโยซาก้าจากอาร์เซนอล เจดอนซานโชจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ราฮีมสเตอร์ลิงจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ เปิด 10 อันดับฟูลแบ็กพรีเมียร์ลีกที่รับค่าเหนื่อยมากที่สุดหลังแอนดรูว์โรเบิร์ตสันต่อสัญญากับลิเวอร์พูลแล้วเข้ามาติดท็อป 10 ลิเวอร์พูลจับแอนดี้โรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายทีมชาติสกอตแลนด์ต่อสัญญายาวออกไปจนถึงซัมเมอร์ปี 2026 เพิ่มค่าเหนื่อยให้ขึ้นมาเป็น 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ในเวลานี้ฟูลแบ็กพรีเมียร์ลีกที่รับค่าจ้างมากที่สุดก็คือเบนชินเวลแบ็กซ้ายเชลซีที่ได้รับสัปดาห์ละ 190,000 ปอนด์หรือ 8,740,000 บาทต่อสัปดาห์ ตามมาด้วยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็กขวาจากลิเวอร์พูลที่ได้รับสัปดาห์ละ 180,000 ปอนด์หรือประมาณ 8,280,000 บาทต่อสัปดาห์ 10 อันดับฟูลแบ็กที่รับค่าเหนื่อยมากที่สุดในพรีเมียร์ลีก อันดับ 1 เบนชินเวลจากเชลซี 190,000 ปอนด์ อันดับ 2 เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์จากลิเวอร์พูล 180,000 ปอนด์ อันดับ 3 ลุคชอจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเซซ่า อัสปิลิกวยตาจากเชลซี 150,000 ปอนด์ อันดับ 5 ลูก้าดิวจากเอเวอร์ตัน 119,000 ปอนด์ อันดับ 6 คลายวอลเกอร์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ เอ็กเตอร์เบียรินจากอาร์เซนอล คิแลนเทียนี่จากอาร์เซนอล 110,000 ปอนด์ อันดับ 9 มาร์กอส อลองโซจากเชลซี และแอนดี้โรเบิร์ตสันจากลิเวอร์พูล 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 10 นักเตะอิตาลีที่มีค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ เป็นอีกหนึ่งชาติลูกหนังที่อุดมไปด้วยนักเตะฝีเท้าดีเต็มไปหมดสำหรับอาซูรี่ทีมชาติอิตาลีเจ้าของตำแหน่งแชมป์ยูโร 2020 แต่ว่าตัวเลขค่าตัวของบรรดาพ่อค้าแข้งชาวเมืองมักกะโรนีกลับไม่ได้แพงจนโอเวอร์จนเกินไป หากดูจากมูลค่าของนักเตะที่มีการย้ายทีมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยสามารถไล่เลียงตามโผ 10 อันดับพ่อค้าแข้งที่มีค่าตัวแพงที่สุดในวงการฟุตบอลอิตาลีได้ดังต่อไปนี้ อันดับ 1 จอร์จินโญ่ กองกลางทีมชาติอิตาลีชุดแชมป์ยูโร 2020 เมื่อตอนที่ย้ายจากนาโปลีไปร่วมทัพเชลซีเมื่อปี 2018 ด้วยค่าตัว 57 ล้านยูโร แม้จะไม่ได้มีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศอิตาลี เพราะลืมตาดูโลกที่ประเทศบราซิล แต่ก็ได้โอนสัญชาติมาเป็นชาวอิตาลี ตั้งแต่ตอนที่ย้ายมาปักหลักอยู่ในเมืองมักกะโรนีในช่วงที่เป็นวัยรุ่นแล้ว จึงยังคงเป็นเจ้าของสถิตินักฟุตบอลที่มีค่าตัวแพงที่สุดในวงการฟุตบอลอิตาลีต่อไป อันดับ 2 เจียลุจิ บุฟฟอน ผู้รักษาประตูทีมชาติอิตาลีชุดแชมป์ฟุตบอลโลกปี 2006 เมื่อตอนที่ย้ายจากปาม่าไปร่วมทัพยูเวนตุสเมื่อปี 2001 ด้วยค่าตัว 52.9 ล้านยูโร ซึ่งเคยเป็นเจ้าของสถิติผู้รักษาประตูที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลกมาก่อนด้วย แม้ว่าตอนนี้จะมีอายุมากถึง 43 ปี แต่ยังคงยืนเฝ้าเสาให้กับปาม่าทีมดังแห่งศึกกัลโช่เซเรบี โดยได้ย้ายกลับไปร่วมทีมต้นสังกัดที่ใช้แจ้งเกิดบนเวทีลูกหนังโลกเมื่อปี 2021 อันดับ 3 เฟเดริโก เคียซา ปีกทีมชาติอิตาลีชุดแชมป์ยูโร 2020 เมื่อตอนที่ย้ายมาจากฟิออเรนติน่าไปร่วมทัพยูเวนตุสในปี 2020 ด้วยค่าตัว 50 ล้านยูโร และยังเป็นลูกชายของเอเลโก เคียซา อดีตกองหน้าทีมชาติอิตาลีในช่วงทศวรรษ 90 อีกด้วย อันดับ 4 คริสเตียน วิเอรี อดีตกองหน้าทีมชาติอิตาลีในช่วงยุค 90 เมื่อตอนที่ย้ายมาจากลาซิโอไปร่วมทัพอินเตอร์มิลานในปี 1999 ด้วยค่าตัว 46.5 ล้านยูโร โดยปัจจุบันย้ายไปใช้ชีวิตในประเทศสหรัฐอเมริกา และรับจ็อบเป็นนักวิจารณ์เกมลูกหนังไปด้วย อันดับ 5 นิโคโล บาเลล่า กองกลางทีมชาติอิตาลีชุดแชมป์ยูโร 2020 เมื่อตอนที่ย้ายมาจากกายารีไปร่วมทัพอินเตอร์มิลานเมื่อปี 2019 ด้วยค่าตัว 44.5 ล้านยูโร อันดับ 6 เลโอนาร์โด โบนุชชี กองหลังทีมชาติอิตาลีชุดแชมป์ยูโร 2020 เมื่อตอนที่ย้ายจากยูเว่ไปร่วมทัพเอซีมิลานเมื่อปี 2017 ด้วยค่าตัว 42 ล้านยูโร และได้หวนกลับคืนสู่ยูเว่ตั้งแต่ปี 2018 อันดับ 7 เฟเดริโก เบนาเดสคี แนวรุกทีมชาติอิตาลีชุดแชมป์ยูโร 2020 เมื่อตอนที่ย้ายจากฟิออเรนติน่าไปร่วมทัพยูเวนตุสเมื่อปี 2017 ด้วยค่าตัว 40 ล้านยูโร อันดับ 8 มัตเตีย คาดาล่า กองหลังชาวอิตาลีเมื่อตอนที่ย้ายจากยูเวนตุสไปร่วมทัพเอซีมิลานเมื่อปี 2018 ด้วยค่าตัว 36.4 ล้านยูโร โดยในช่วงฤดูกาล 2021-2022 ได้ย้ายไปค้าแข่งกับเวเนเซียทีมน้องใหม่นั่นเอง